สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับสำหรับที่ดินโคราชวันนี้แมนจะพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังที่ดินอยู่ที่ตำบลศาลายาอำเภอ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับผมถ้าท่านใดที่สนใจที่ดินที่อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ เตรียมตัวรับชมไปชมที่ดินแปลงนี้ก็ได้เลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับเหมาะสำหรับสร้างบ้านจัดสรรครับหรือว่าอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ในแหล่งความเจริญมากมายครับเดี๋ยวแมนพาไปรับชมรับฟังที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ สำหรับตรงบริเวณตรงนี้ครับแมนจะยืนอยู่บนสะพานลอยครับผมที่อยู่บนถนนหมายเลขสามสามแปดครับเป็นถนนบรมราชธานีครับ สำหรับการสัญจรการเดินทางไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมหรือว่าแหล่งความเจริญครับผมเจริญมากๆครับแล้วก็การสัญจรนี่หนาแน่นมากๆเลยทีเดียวครับ แหล่งความสะดวกหรือว่าแหล่งความสบายนะครับถือว่าครบจบในที่เดียวเลยครับ และตอนนี้แมนก็ได้ยืนอยู่บนสะพานหน้าวัดหทัยนเรศวรนะครับและที่ดินแปลงนี้ครับจะเข้าบริเวณซอยข้างวัดหทัยนเรศวรก็คือซอยนี้เลยครับ ส่วนการเดินทางแมนจะเริ่มการเดินทางตั้งแต่หน้าวัดหทัยนเรศวรจนไปถึงหน้าที่ดินแปลงนี้เลยนะครับจะลงไปถึงหน้าที่ดินแปลงนี้จากถนนสี่เลนเพียงแค่สี่ร้อยเมตรเท่านั้นครับผม ส่วนการเดินทางจะเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับเลี้ยวซ้ายอยู่ตรงบริเวณซอยสหพรสี่สิบแปดครับเลี้ยวเข้าไปเพียงแค่ยี่สิบเมตรเท่านั้นครับก็จะถึงที่ดินแปลงนี้เลยครับเดี๋ยวไปรับชมการเดินทางกันดีกว่าครับ และบริเวณตรงนี้คือทางเข้าหน้าที่ดินแปลงนี้ครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาได้จอดรถอยู่ขวางทางเข้านะครับอาจจะมองไม่สะดวกครับเนื่องจากซอยนี้นะครับยังไม่ได้มีการสัญจรนะครับผมเพราะว่ายังไม่มีบ้านปลูกเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนบ้านจึงใช้พื้นที่ในการจอดรถนะครับผม และรูปนี้คือรูปสมัยก่อนนะครับที่หญ้ายังไม่ขึ้นรกแล้วก็เจ้าของที่ได้มาตัดไม้ไว้นะครับรูปก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ รูปร่างที่ดินก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับผมทิศเหนือจะติดถนนนะครับผมทิศเหนือกว้างยี่สิบเมตรทิศใต้กว้างยี่สิบเมตรตะวันออกตะวันตกกว้างยี่สิบเมตรครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยมากๆเลยครับ แต่ณตอนนี้ครับหญ้าได้ขึ้นรกนะครับ อาจจะมองไม่เห็นรูปลักษณะที่ดินโดยสมบูรณ์นะครับ ผมแมนจึงนำรูปเมื่อก่อนที่หญ้ายังไม่ขึ้นรกนะครับ มาประกอบให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นที่ดินแปลงนี้โดยสมบูรณ์ครับ ถ้าหากท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อโดยตรงไปหาเจ้าของที่ได้เลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง หก ติดต่อไปหาคุณป๊อกได้เลยครับ และสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้ครับ จะใกล้วัดหทัยนเรศวร ใกล้ถนนบรมราชชนนี ใกล้ไชน่าทาวน์ศาลาลอย ใกล้วิทยาลัยนานาชาติมหิดล หรือว่าจะใกล้โลตัสแมคโครเซ็นทรัลโรงแรม ร้านอาหาร หรือว่าธนาคารต่างๆครับ ที่ดินแปลงนี้ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ ระยะไม่เกิน สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้ครับเหมาะที่จะสร้างบ้านจัดสรรมากๆครับ หรือว่าอพาร์ตเมนต์นะครับ สำหรับราคาขายนะครับ สามหมื่น บาทต่อตารางวาครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะครับ และสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ